ส้มตำแซ่บๆครับเปรี้ยวปากยั่วๆเลยครับ ไปครับคำโตๆ แซ่บเพิ่มความนัวครับนี่ใครที่เห็นคลิปนี้ตอนกลางคืนเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับ เห็นกันตอนกี่โมงฝากคอมเมนต์บอกโค้งหน่อยนะครับ อร่อยกินกับส้มตำอย่างอร่อยอะกรอบเข้ากันมากเลย อร่อยเพราะว่าส้มตำกินกับอะไรกรอบๆเนี่ยเข้ากันมากนะ ผมไปเจอขนมญี่ปุ่นของทาบิมาในเซเว่นครับ อันนี้เป็นรสบาร์บีคิวอัลมอนด์ลมควันนะคงชอบมากรสนี้มาแกะให้ดูข้างใน ข้างในเนี่ยขนมเขามีหลายแบบเลยนะแล้วรสนี้มีอัลมอนด์มาด้วย ดูชิ้นเข้ามาแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ อร่อยอัลมอนด์ มันกรอบอะแล้วก็หอมกลิ่นบาร์บีคิวเคี้ยวเพลินๆเลยครับ เข้มข้น
เอาจริงๆโคกว่าแค่กินเปล่าๆเนี่ยก็อร่อยละ และยิ่งเอามากินคู่กับส้มตำนะ ยิ่งอร่อยกรอบเข้ากันสุดๆ
แต่เขายังมีอีก3รสนะครับ อันนี้เป็นรส Japanese Mix ครับ รสนี้ก็มีหลายแบบเพื่อนๆ มีถั่วด้วย อันนี้รสชาติจะออก original อะเข้มข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับ เพลินอะ ห่อนี้จะเป็นรส spicy Japanese Mix ข้างในเนี่ยจะเหมือนห่อเมื่อกี้เลย อันนี้รสชาติจะออกเข้มข้นเผ็ดจัดจ้านเลยอะ ใครชอบไปเผ็ดต้องอันนี้เลย ส่วนห่อนี้เนี่ยจะเป็นรส spicy chicken ครับ อันนี้หน้าตาคล้ายๆกันแต่สีจะดูแบบจัดจ้านนิดนึง อันนี้ก็เข้มข้น หอมไก่เผ็ดอร่อยเลย ชอบความกรอบเขาอะ เพื่อนๆไปลองชิมกันนะครับ3รสนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลย และตอนนี้เซเว่นเขามีโปรด้วยนะ คือซื้อ1แถม1ไปเลย คุ้มมากรีบไปจัดกันเลยครับ